เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที PVU ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเก่ามาเล่าใหม่วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมารู้จักเกม PVU ในในสไตล์ใหม่นะเพื่อนๆก็สำหรับเกมนี้นะครับผมว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นนะครับหรือว่าเคย ลงทุนนะครับแล้วก็มีคนอาจจะได้กำไรหรือขาดทุนอันนี้ผมว่าน่าจะมีอยู่แล้วเนาะในเรื่องของตัว PVU นะครับก็เปิด Contract Address ในเรื่องของการซื้อเหรียญใหม่ในราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะเพื่อนๆก็สำหรับในเรื่องของตัวเกมณวันที่ผมทำคลิปนี้ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับรออีก สิบเก้า วันนะครับเกมจะเล่นได้ตอนนี้เพื่อนๆสามารถทำอะไรได้นะครับก็อย่างแรกเลยซื้อโทเค็นนะครับไปเปิดในเรื่องของตัวเอ่อตัว พืชครับเออตัวของ monster ที่จะเอาไว้เล่นเกมนี้แต่ในเรื่องของตัวเกมนะครับมันก็มี ในหมวดของเสี่ยงทายให้เราเล่นนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในตรงในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับถ้าใครที่เคยเล่นนะครับเพื่อนๆจะแบบว่าเห็นว่าตัวเกมเนี้ยแม่งแบบโหรดน้ำกันหรือว่าอะไรกันต่างๆนานาเล่นแบบทั่วโลกเลยนะครับในเรื่องของตัวฟิลิปปินส์ก็คนก็เล่นเยอะนะครับตอนนั้นบอทก็มีหรือว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่ทุกคนสามารถสร้างรายได้มหาศาลเลยนะครับในยุคนั้นในวันนี้นะครับในเรื่องของตัวเกมนะครับก็เปลี่ยนในรูปแบบถือว่าน่าจะเอาไปปรับปรุงใหม่นะครับไปปรับปรุงใหม่ให้มันดีขึ้นก็เลยเปลี่ยนตอนแรกมันเป็น Plant Undead ใช่ Plant วี เอส Undead ใช่ไหมครับเออตอนนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นทุกคนชอบเรียกชื่อนี้ก็เอาเป็นชื่อนี้เลยก็ได้นะครับก็ตรงนี้จะมีในเรื่องของตัว Contract เหรียญเพื่อนๆสามารถ Copy ตรงนี้ไปได้แล้วก็ไปดูราคาเหรียญนะโทเค็นตอนนี้มีขายแล้วนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูผมก็มีโทเค็นติดไว้อยู่แหละนะเพราะเคยซื้อตั้งแต่สมัยตอน เอ็น เอฟ ที รุ่งเรืองตอนนี้ก็มีติดไว้นิดนึง ที่ผมบอกไปนะครับตรงนี้จะมีในเรื่องของตัวมินิเกมเพื่อนๆสามารถเล่นได้ตรงนี้นะเออนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปเล่นแหละนะครับมันมันเหมือนพนันนะในเรื่องของตัวตรงนี้ครับจะเป็นการแลกเปลี่ยนเหมือนกับว่าเกมเก่าเราสามารถเอาตัว เอ็น เอฟ ที มาแลกเป็นพวกเมล็ดอย่างนี้ได้เลยนะในเรื่องของตัวโทเค็นนะครับนี่ pool หนึ่ง pool สองนะครับเขาก็จะแบ่งในเรื่องของตัวรายละเอียดแล้วก็ในเรื่องของการล็อกของโทเค็นนะครับก็คือเขาได้บทเรียนจากภาคแรกไปนะครับเขาก็เลยมาเอ่อ renovate ในเรื่องของตัวเกมใหม่ขึ้นมาให้มันดีกว่าเดิมให้สภาพมันคล่องให้สภาพคล่องมันดีกว่าเดิมนะเพื่อนๆสำหรับใครที่เคยเล่นไปก่อนหน้านั้นมีตัวละครหรือว่าอะไรเพื่อนๆสามารถเอามารีได้นะเพื่อที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนลงมาเลยนะครับในเรื่องของตัวระบบ pool หรือว่ามินิเกมเนี่ยผมมองว่ารอตัวเกมมันเปิดอีกสิบเก้าวันเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันนะในเรื่องของ roadmap นะครับก็เดือนเมษาเพื่อนๆจะเห็นว่าอ่ามันเป็นการที่เขาทำในเรื่องของตัวระบบต่างๆนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะมีวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมบอกยี่สิบห้าไปปะนะครับเออวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผมบอกเปิดขายโทเค็นนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ราคาโทเค็นนะครับวัดในเรื่องของ PooCoin นะก็ขึ้นมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุด จุดศูนย์หนึ่งหก นะก็พุ่งขึ้นไปอยู่สอง สองแปดเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด อ่าก็ถือว่าก็โดนเทขายนะครับเพื่อนๆมันมีช่วงที่เปิดขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เด้งขึ้นมานะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆลองลองไปไล่ดูนะครับนี่วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เขา re token มาใหม่นะครับก็มีการซื้อนะครับที่เอาไปเปิดในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะก็คือมันเป็นสัญญาณเก่านะครับใครที่มีเหรียญอยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วก็สามารถเปิดในเรื่องของตัว monster หรือว่าตัวของ ต้นอ่อนได้นะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับแต่ใครที่อยากจะมาลองเล่นนะตอนนี้ก็ดูในเรื่องของตัวราคามันด้วยนะครับว่าเฮ้ยเรา น่ามันน่าลงทุนหรือเปล่านะครับแต่ผมจะบอกเพื่อนๆตรงนี้นะครับว่ามันเป็นเกมอ่าเกมเก่าที่มา renovate นะคือเขาเอาในเรื่องของตัวสภาพอ่าตัวของที่แบบสภาพคล่องในภาคก่อนนะครับที่มันไม่ดีหรือว่ามันพังเพราะในเรื่องของตัวคนเปิดหลายจอหรือว่าอะไรต่างๆนานามาแก้ไขในภาคนี้นั่นเองก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าติดตามนะครับสำหรับตัวของ PVU ผมก็ น่าจะมีตัวละครอยู่น่าจะเอาไปเล่นนะครับก็โอเคนะเพื่อนๆตรงนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้ามานะครับเราสามารถกดตรงที่เกมได้นะครับมันจะเด้งไปหน้านี้นะก็หน้า home ก็คือหน้าเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเกมตัวเกมตรงนี้นะครับอ่ะผมขอย้อนกลับนิดนึง อ่าปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่นะครับกดเกมใหม่ ตอนแรกนะครับที่เขายังไม่ปิดในเรื่องของตัว Renovate นะเพื่อนๆมันจะมีในเรื่องของตัวฟาร์มนะครับที่สามารถเล่นได้ระบบเกมต่อระบบเกมเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับแต่มันไม่ดีขึ้นตรงที่ว่ามันพังอะครับเกมมันพังไปแล้วมันก็ไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้แต่สิ่งที่เขาเหลืออยู่ก็คือเงินทุนที่จะทำเกมต่อแล้วก็ในเรื่องของตัวระบบอะไรต่างๆนะครับมันก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาได้เห็นแต่ในเรื่องของตัวราคาเหรียญมันไม่สอดคล้องกันสิ่งที่ทำได้นะครับเราก็ถอยกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็เปิดใหม่ถามว่ามีคนเล่นหรือว่าไม่มีคนเล่นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วกันว่าสมมติถ้ารายได้ประมาณนี้เพื่อนๆโอเคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมันจะมีคลิปนึงนะว่ามาคำนวณรายได้สำหรับเกมนี้นะครับก็ ผมก็ต้องขอย้ำเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ฟังไม่เข้าใจนะว่ามันเป็นเกม Renovate นะครับในเรื่องของตัวตลาดนะครับก็จะเป็นพวกพืชที่มันมีขายอยู่ปกตินะครับใครที่ไม่อยากจะซื้อดูราคาแล้วมันโอ้โคตรแพงมากๆนะครับอยากไปสุ่มเกลือก็อันนี้สามารถทำได้เช่นกันแต่สำหรับใครที่อยากซื้อเพื่อที่จะเล่นเลยเพื่อนๆก็ดูราคาแล้วก็ลองไปซื้อดูนะส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมผมมีอยู่ สิบเก้าจุดสองสี่ PVU นะครับก็คือมันก็ติดในกระเป๋าตั้งนานแล้วแหละแล้วก็ตัวในเรื่องของตัวแพนของผมมันไม่มีนะครับเนื่องจากผมมันไม่ได้ปลดล็อกออกมาตอนที่เกมก่อนที่จะปิดนะครับผมเห็นแล้วแหละผมก็เลยเออปล่อยไว้เถอะไม่เป็นไรนะครับค่อยมาเริ่มต้นใหม่สำหรับตัวเกมนี้แทนอ่าก็นี่นะครับพอที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับว่าพอเรามีในเรื่องของตัวแพนมาเออตัวของแพนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราจะทำไงได้นะครับมันก็จะมีในเรื่องของตัว claim now ตรงนี้เราสามารถกดเคลมได้นะครับอ่ะผมจะกดเคลมเพื่อนๆดูเลยนะอันนี้คือผมมีในเรื่องของตัวมอเตอร์อยู่แล้วนะครับอ่าผมเคลมมาละ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้สำหรับใครที่มีแพนนะครับเพื่อนๆสามารถมากดแลกในเรื่องของตัวตั๋วได้นะครับแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของตัว การสุ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเห็นป่ะเพื่อนๆหนึ่งร้อยนะครับ เป็น seed แล้วก็ seed ในเรื่องของเป็นกล่องนะครับ นี่เป็น seed แบบกล่องนะเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ ก็ซื้อในเรื่องของตัวเหรียญ P วี ยู แล้วก็มาเปิดแบบนี้ได้เลยนะ ก็โอเคนะครับ ในเรื่องของตัวระบบ PVU สำหรับใครที่คิดว่ามันน่าสนใจนะครับ ในการ renovate ครั้งนี้ก็ลองอามาศึกษาดูก่อนนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ลงทุนอย่างมีสติ อย่าเอาเงินนำสตินะเพื่อนๆ หวังว่าเกมนี้นะครับ หรือว่าระบบ ใน สิบเก้า วันนี้ที่จะเปิดเนี่ย แล้วก็ราคาเหรียญมันจะไม่พุ่งมากกว่านี้นะสำหรับผมว่าผมจะซื้อไหม ผมก็อาจจะซื้อไว้นะครับ เอาไว้ทำคลิปในอตอนที่มันเปิดอีก สิบเก้า วัน เพื่อนๆจะได้เห็นคลิป PVU อีก สิบเก้า วันข้างหน้านะครับ เออในราคาเหรียญที่ผมซื้อณจุดเวลาที่ทำคลิปเนี่ยแหละ โอเคนะ เดี๋ยวก็น่าจะไปหาในเรื่องของตัวโทเค็นหาเหรียญอะไรมา ในเรื่องของการซื้อเหรียญ PVU ก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเกมอะไรก็ว่ากันไป บ๊ายบายจ้า